ครับรายการของคุณสรยุทธ์นะครับ ก็ได้ออกข่าวเกี่ยวกับกฎหมายกฎหมายใหม่นะครับ ของรัฐบาลลุงตู่นะครับ เพื่อนเพื่อนทั้งหลายจะคิดอย่างไรไม่ทราบนะครับ แต่ผมขอพูดในฐานะของนักปฏิบัติธรรมนะครับ กฎหมายก็คือกฎหมายควบคุมเกี่ยวกับความเชื่อ พูดง่ายๆก็คือกฎหมายควบคุมเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ พิธีกรรมต่างๆ การกระทำต่างๆที่เกี่ยวกับความเชื่อทั้งหลายเนี่ย เครื่องรางของขลังทั้งหลายเนี่ย เป็นกฎหมายควบคุมนะครับ เป็นกฎหมายของรัฐบาลลุงตู่นี่แหละ ผมต้องบอกว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่ถูกใจผมที่สุด <laughs> อีกกฎหมายหนึ่งนะครับ ของของรัฐบาลลุงตู่ ลุงตู่นี่ถึงวาระสุดท้ายนะครับ ที่จะต้องออกจากตำแหน่งแล้ว จากจากนายกรักษาการ รัฐบาลรักษาการนะครับ ของลุงตู่ก็ได้ออกกฎหมายอันนี้ขึ้นมา ซึ่งดีมาก ลุงตู่และรัฐบาลลุงตู่ได้ทำหน้าที่อย่างที่สุดอย่างสุดท้าย ได้อย่างเต็มที่ ทำงานได้ถึงที่สุดดีจริงๆนะครับ ของวาระ วาระสุดท้ายก็ยังทำงานมีผลงานออกมาได้ดีที่สุดจริงๆ คือกฎหมายนี้เนี่ย สำหรับผมแล้ว ผมมีความคิดมานานแล้วว่าอยากจะให้มีกฎหมายมาควบคุมเกี่ยวกับพวกความเชื่อเนี่ยโดยเฉพาะเลย ไม่อยากให้เป็นแค่เอากฎหมายอะไรล่ะ ล่อลวงฉ้อโกงอะไรพวกนี้ หลอกลวงอะไรพวกนี้มาใช้ ต้องการให้มีกฎหมายเฉพาะเกี่ยวกับพวกนี้ เพราะพวกนี้มันไม่ใช่ลักษณะของการฉ้อโกงโดยตรง มันมีความเชื่อมาเกี่ยว มันทำให้กฎหมายฉ้อโกงหลอกลวง กฎหมายหลอกลวงธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะ มันเข้าไม่ถึง ผมพูดหลายครั้งว่าความเชื่อเนี่ยเป็นส่วนเดียวของของประเทศของโลก ของกฎหมายที่กฎหมายไม่สามารถล่วงเข้าไป กฎหมายไม่สามารถล่วงเข้าไป คุ้มครองปกป้อง กฎหมายไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้ ต้องรอจนกว่าเกิดความเสียหาย เกิดการหลอกลวงขึ้นมาจริง เกิดความเสียหายบางทีผู้หญิงก็ถูกหลอกจนเสียตรงเสียตัวมาแล้ว ถึงจะกฎหมายถึงจะเข้าไปจัดการลงโทษ ไม่สามารถเข้าไปปกป้อง คุ้มครอง เออคนบริสุทธิ์ไม่สามารถเข้าไป ไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้ตั้งแต่เริ่มแรก ผมคิดอย่างนี้มานานแล้วหลายปี ในฐานะฐานะของผู้ปฏิบัติธรรมศาสนาพุทธนะครับ ศาสนาพุทธเนี่ย ขอย้ำว่าต้องเป็นพุทธแท้ๆนะครับ ไม่ใช่พุทธที่มีความเชื่อมาปน ไม่ใช่พุทธที่มีศาสนาอื่นมาปนแล้วมันก็เบี่ยงเบนไป พุทธแท้ๆเนี่ยให้พึ่งกรรมเชื่อกรรม มันมีหมวดของกรรมพูดถึงเยอะแยะมากมาย นะ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่อง การพึ่งตนเอง ไม่ใช่ไปพึ่งสิ่งนอกตัว ไม่ใช่เราจะได้ดีด้วยการขอไม่ใช่เราจะได้ดีได้นู่นได้นั่นด้วยการทำพิธีกรรมอะไรมันไม่ใช่ มันคือการเชื่อกรรมคือเราต้องกระทำเองถึงจะได้ดี และเราจะต้องพึ่งตนเองไม่ใช่ไปพึ่งสิ่งอื่นนอกตัว อัตตาหิอัตโนนาโถ คือนอกจากพึ่งกรรมแล้ว ยัง มีคำสอนเกี่ยวกับการพึ่งตนเอง ไม่ใช่ไปพึ่งสิ่งอื่นนอกตัวพิธีกรรมของขลังวัตถุต่างๆเอามาแขวนแล้วเราจะดีอย่างนั้นก็ไม่ต้องปฏิบัติธรรมกันละมั้ง ใช่ไหม ไปพึ่งพฤติกรรมอะไรเดี๋ยวเราก็ดีเองเราอยากเป็นอรหันต์เดี๋ยวเราไปเข้าพิธีกรรมอะไรเดี๋ยวเราก็เป็นอรหันต์ เราอยากเป็นอรหันต์เราจะอยากจะพ้นทุกข์เราก็ไปเอาวัตถุมงคลวัตถุอะไรต่างๆนานาของขลังต่างๆนานามาแขวนมาใช้มาใส่มาวางเดี๋ยวเราก็เป็นอรหันต์เองมันก็ไม่ใช่ไงมันผิดหลักศาสนามันทำลายศาสนา ก็มันทำลายหลักการของศาสนาพุทธนะพวกความเชื่อเนี่ย มันทำลายหลักการศาสนาพุทธทำลายหลักการของกรรม ทำลายหลักการของการพึ่งกรรม ทำลายหลักการของการพึ่งตนเองมันจะไม่ทำลายศาสนาพุทธได้ยังไงเพราะฉะนั้นผมจึงคิดมาตลอดอยากให้มีกฎหมายแบบนี้ กฎหมายโดยตรงเกี่ยวกับกับพวกความเชื่อเนี่ยเครื่องรางของขลังทั้งหลายเนี่ยพฤติกรรมต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับความเชื่อ คนจะได้ดีโดยการทำนู่นทำนี่ทำนั่นพิธีกรรมนู่นนี่นั่นเอาเครื่องรางของขลังมาใส่มาวางก็สามารถได้ดีมันก็ไม่ใช่ไงมันผิดหลักเหตุผลแล้วเพราะฉะนั้นพวกนี้นะครับเมื่อมันผิดหลักของศาสนาพุทธที่แท้แล้วเนี่ยพวกนี้นะร้อยเปอร์เซ็นต์คือการหลอกลวงคือการไม่จริง คือเป็นมันไม่ใช่ของจริงทั้งหมดมันก็คือการหลอกลวงทั้งหมดแหละ ไม่หลอกลวงก็คือการหลงเป็นการหลงทั้งหมดอะร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดอะ ไม่ใช่ของจริงของใช่ทั้งหมดแหละ ก็เลยอยากจะให้มีกฎหมาย ที่เข้ามาควบคุม เพราะกฎหมายธรรมดามันเข้าไม่ถึง วัดไหนหรือว่าใครอยากจะ ทำตัวเป็นผู้ดีทำตัวเป็น เจ้าเข้าทรงทำตัวเป็นร่างทรงทำตัวเป็น อะไรนะผู้อย่างรู้ ก็เมคตัวเองขึ้นมาเอานู่นมาใส่เอาผ้าสีมาพันคอตัวเองพันหัวตัวเองก็กลายเป็นผู้วิเศษได้แล้วหลอกคนอื่นได้แล้วง่ายๆศาสนาทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นความเชื่อ วัดนู้นวัดนี้วัดนั้น ทำพิธีกรรมอะไรล่ะสะเดาะคงสะเดาะเคราะห์เข้าโลงออกโลงอะไรพวกเนี้ย ประกาศโจ่งครึ่ม นะ ศาส กฎหมายเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ไม่สามารถเอื้อมถึงได้ ลัทธินู้นลัทลัทธินี้ซึ่งเป็นลัทธิที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้คนเป็นคนดีอ่ะ ใครคนนู้นคนนี้ตั้งตัวเป็นผู้วิเศษขึ้นมา คนนู้นคนนี้ตั้งตัวเป็นผู้วิเศษขึ้นมาก็ได้ กฎหมายก็ไม่ได้เข้าไปเอื้อมถึง ตั้งตัวเป็นผู้วิเศษทำพิธีกรรมนู่นนี่นั่นกฎหมายก็เอื้อมไม่ถึงเข้าไปจัดการไม่ได้ ต้องปล่อยให้มันชิบหายก่อนเกิดเรื่องก่อนถึงจะทำอะไรขึ้นมา ส่วนคนใดผู้ใดกลุ่มใดวัดใดไม่มียังไม่มีเรื่องขึ้นมา ก็ปล่อยให้ทำกันไปได้ ทำให้ไป ปล่อยให้ทำกันไปได้ก่อนเอ้า แล้วเวลาเกิดเรื่องมาแล้วคือมันเสียหายแล้วไง มันปกป้องป้องกันไม่ได้แล้วอ่ะ นี่แหละ ถึงขอบคุณลุงตู่อย่างยิ่งถึงวาระสุดท้ายในการทำงานแล้วนะครับก็ยังออกกฎหมายดีๆชั้นยอดแบบนี้ออกมาถือเป็นการค้ำจุนพระศาสนาได้อย่างดี ลุงลุงตู่ <laughs> ลุงตู่นี่จึงเป็นผู้ที่รักทั้งชาติ รักทั้งศาสนารักทั้งพระมหากษัตริย์ เนี่ยกฎหมายเนี่ยมันดีตรง ต่อพระศาสนาโดยตรงเลยนะ ดีตรงต่อบ้านเมืองดีตรงต่อบ้านเมืองนะ ดีตรงต่อประชาชนไม่ให้โดนหลอกโดนลวงเลิกงมงายกันสักที มันเป็นกฎหมายที่ดีตรงต่อชาติ ศาสนาและก็พระมหากษัตริย์เลยนะผมว่า มันอะไรที่มันดีต่อประเทศต่อชาติต่อประชาชนเนี่ยราษฎรเนี่ย ดีต่อราษฎรมันก็ต้องดีต่อพระมหากษัตริย์ด้วย มันดีทั้งหมดอะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันดีทั้งหมดเพราะฉะนั้นขอบคุณนะครับรัฐบาลลุงประยุทธ์นะครับ ขอบคุณนะครับลุงตู่นะครับที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมในวาระสุดท้ายนี้นะครับ กลับไปพักผ่อนให้สบายครับ เดี๋ยวพวกเราประชาชนทั้งหลายจะเฝ้ามองรัฐบาลใหม่กันเองครับสวัสดีครับ